สาธิตวิธีการใส่ฟิล์มเพื่อนำไปถ่ายของกล้อง Pentax 17 และวิธีการกรอฟิล์มเพื่อนำไปล้างครับผม เริ่มแรกเลยนะครับ ก่อนจะใส่ฟิล์มเนี่ยให้เราแกะฟิล์มออกมาจากกล่องกระดาษ แล้วก็เจ้ากลักพลาสติกนี้ก่อนนะครับ การเปิดฝาห้องฟิล์มเอาไว้นานๆเนี่ยมันอาจทำให้ฝุ่นเข้าไปรบกวนรูปของเราได้นะครับผม หลังจากนั้นครับให้เราเปิดสลักครับ และดึงสลักขึ้นนี่นะครับ สลักกั้นกรอฟิล์มดึงขึ้น ฝาห้องฟิล์มจะเปิดขึ้นมาเองครับ และเจ้า Pentax 17 นี้นะครับมีวิธีการใส่ฟิล์มที่ง่ายมากครับ ใส่ฟิล์มไปที่ด้านซ้าย ลากฟิล์มให้ตรงกับสัญลักษณ์สีส้ม หลังจากนั้น ปิดฝาห้องฟิล์มได้เลยครับ กดก้านกลับลงไปนะครับ หลังจากนั้นเราก็ขึ้นฟิล์มครับ แล้วก็ปิดฝาแล้วก็ถ่ายทิ้งครับ ในการถ่ายทิ้งเนี่ยผมแนะนำให้เป็นชัตเตอร์ B นะครับ จะได้ไม่เปลืองแฟลชเราด้วย จากนั้นกดถ่ายทิ้งสัก 2-3 รูปครับ จนกระทั่งเจ้าตัวก้านกรอฟิล์มเนี่ยมันหมุนตามก้านขึ้นฟิล์มของเราครับ นี่แบบนี้ก็แปลว่าเราใส่ฟิล์มสำเร็จเรียบร้อยแล้วครับ มาถึงการกรอฟิล์มกลับกันบ้างครับ เราจะรู้ได้อย่างไรว่าฟิล์มของเราหมดแล้ว อย่างแรกก็มีวิธีโดยการดูที่ตัวฟิล์มเคาน์เตอร์นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะบอกจำนวนรูปที่เราถ่ายไปแล้ว ถ้าเกิดใส่ฟิล์ม 36 รูปเข้าไป มันก็จะไปสุดที่อยู่สัก 72 รูปหรือมากหรือน้อยกว่านั้นนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือเมื่อเราขึ้นฟิล์มไปแล้วเนี่ย เรากดถ่ายไม่ได้นะฮะ แม้ว่าจะเปิดแล้วไฟติดแล้ว แล้วก็ตัวก้านกรอฟิล์มเนี่ยก็ขึ้นฟิล์มไม่ได้อยู่ดีครับ อันนี้แปลว่าฟิล์มของเราหมดแล้ว ให้เรากดปุ่ม reset ที่ด้านล่าง แล้วก็หมุนฟิล์มนะครับ หมุนก้านกรอฟิล์มตัวนี้ ตามทิศทางตามเข็มนาฬิกา หรือว่าตามลูกศรได้เลยครับ ใช้มือขวาหมุนอย่างนี้ครับสำหรับคนถนัดขวา จนกระทั่งเจ้าตัวก้านเนี่ยมันหมุนจนฟรีอย่างนี้นะฮะ แปลว่าฟิล์มของเราเนี่ยนี่ครับ มันได้เข้าไปในกลักทั้งหมดแล้ว การที่ฟิล์มเข้าไปในกลักทั้งหมดไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่าทางร้านล้างฟิล์มเนี่ยเขาสามารถนำฟิล์มออกมาล้างให้เพื่อนๆได้ครับ และก็อย่าลืมนะครับว่าถ้าคิดจะล้างฟิล์มเนี่ยล้างที่ Toiletlab Dev n Scan ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็มีคอนเทนต์เพียงเท่านี้ครับสำหรับใครที่อยากดูเจ้ารีวิวตัวเต็มของ Pentax 17 เนี่ยก็กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ เพราะว่าจะมีทำตามมาแน่นอนครับ